เลยหัว
ถ้ามีรถมีรถวิ่งมาทางสะพาน
ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
สะพานครับ
สะพานใช่ไหมเดี๋ยว
ครับ
โอเค stand by ให้มันเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ก่อนให้มันเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ก่อน สัตว์ถึงว่าเรือสงครามอิรักตอนนี้
กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
hold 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 อยู่ไฟอย่าเพิ่งยิง
เป็นรถ
ให้เข้าเข้าให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้ก่อนให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้ก่อนยิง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 
คนยิงโทดาว
ประมาณหกร้อยประมาณหกร้อยระยะหกร้อย
นิ่งขนาดนี้ไม่น่ารอดนิ่งขนาด
ไม่ขยับ
โอเคขอสองคนตำแหน่งปีกขวาเคลื่อนที่ไปเช็คหน่อยสองคน
ครับไปไปไปผมผมผมนอนนี่ดีกว่า
ตรงไปเลยเราอาจจะมีการปะทะกันสูงมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเราเคลื่อนที่ไปเร็วกว่า หนึ่งเก้าเราจะเราก็อาจจะได้เปรียบอาจจะอาจจะ
เป็นตัวนะครับ
อาจจะ
แล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
ไปเอ่อตรงตรงไปเรื่อยเลย
ครับ
หักเอ่อเตรียมหักขวานี่หักขวาถนนใหญ่โอเคเยี่ยม
ผมดูอยู่
กับต้นไม้
ตามผมมา
ครับ
เลี้ยวซ้ายขึ้นใช่ซ้ายขึ้นขึ้นนี่เขาไปตรงขับตรงไปผมจะ
เอ่อ gunner ดูดูซ้ายหน่อย
ก็มันก็น่าจะข้ามสะพานนี้
ใช่ผมจะดักสะพาน ดักสะพานเลย
ไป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 ครับ
ลง
อ่าตรงนี้โอเคมาก
ประโขบบ้าอะไรคุณหกมันนี่
ไป
โคตรไกลเลย
ทีมงานพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคเคลื่อนที่
นี่เสียง
นำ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 
เปิดจากที่
ไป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 ตี shipping yard ไปตี shipping yard
ซ้ายปะ
ใช่ทางซ้ายคว่ำคว่ำคว่ำ
มีรถมีรถศัตรูเอ่อทางศูนย์หนึ่งห้า north east north east จอด
ศูนย์ห้าเอที่จัดการ
มีคนปืนด้วย
ขับลงไป
โอเคเป็น Tiger Tiger ทหารราบทหารราบนี่มีเป็น Tiger รถคันเดียวครับตำแหน่ง north ศูนย์หนึ่งห้ารับทราบ
ดาเบลส์บอลเบลส์ยิงไม่เข้า
น็อตเท่าไหร่นะครับน็อตศูนย์ห้า
north เอ่อ north ศูนย์หนึ่งห้าเดี๋ยวผม mark ให้ก่อนประมาณนี้อยู่ตำแหน่ง shipping yard Tiger เคลื่อนที่ไปแล้วระวังตัวด้วย
หินคุณซิมเห็นตรงหินไหมตรงหิน
ตอนนี้ฝั่งผมไม่เห็นแล้ว
ดาว
ทหารราบเคลื่อนที่ไวเคลื่อนที่ไว
น่าจะหมดแล้ว
ครับ
โอเคไป
เชี่ยไม่หมดความ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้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 
มาแล้วมาแล้ว
เออดาวดาวแล้วโอเคเจอ Tiger ไหมเดี๋ยวผมไป
Tiger หายไปแล้วอะ
ไม่ไม่รถรถอะไร
รถเราอะ
รถเราเหรอ
เดี๋ยวเราขับไป power plant แล้วกัน
คิดว่า
ทีมกำลังเราต้องไปตัดกำลังมันตรงตำแหน่ง shipping yard นะเดี๋ยวตามผมมาโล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 มีทหารราบกำลังยึดเอ่อตำแหน่ง shipping yard อยู่
เดี๋ยวซ้าย
ศัตรูกำลังยึดอยู่ศัตรู
ไม่เคลียร์พื้นที่นี้ไม่เคลียร์ทหารราบเคลื่อนที่ไปไปเลย
กำลังยึดอยู่
ซ้าย
contact ซ้ายเป็นเอ่อ
รั้วซ้าย
Tiger Tiger contact down enemy down นะ
ผมบาดเจ็บ
good kill good kill ทหารราบเคลื่อนที่ไปทางซ้าย
North East North East ระวังด้วย
รับทราบ
ซ้าย ต้องบอกทางอย่างเงี้ยเลี้ยวขวา
เออช่วยมาอีกคนหนึ่งช่วยมาอีกคนหนึ่งผม cover ให้อยู่
อะไรนะ
ผมดู map อยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องดู ยกเว้นว่าแบบถ้าแบบต้องการอะไรแปลกๆ
ศูนย์สี่หนึ่งนะกำลังขึ้นที่ไปหา
เลี้ยวอ่าเราต้องช่วย shipping yard
ศัตรูบริเวณผม
ขวานี่แล้วกัน
กี่นาย
หนึ่งคนครับบริเวณผม
ทราบแล้วหนึ่งคน
ยิผมตายแล้ว
เออช่วย medic ได้ไหมคนที่อยู่เอ่อข้างหลังอะ
เดเฟียข้างหลัง
รับทราบข้างหลัง
เห็นเห็นที่เห็นที่ผมตาย
เรา
ใน map
โอเคทาง North East
มี HAB ไหมมี HAB ไหมขับไป
จัดการไปสองตัวละ
เดี๋ยวเราต้อง
ผมผมดู North East ไว้
ตามมันไว้อะ
ได้ได้
มันข้ามมาจากศูนย์สี่หนึ่งข้ามฝั่งจากศูนย์สี่หนึ่ง
ทราบแล้ว
Tiger แล้ว
อ่าเชิญผมหน่อยครับใจเย็น
ไปทางราบดันไปทางขวาหน่อยตำแหน่งไอเนี้ยตำแหน่งเอ่อ south east
ผมจะยิงรถ Tiger มัน
ไปไปคุณไปหาที่หลบเลยเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ให้
นี่ใช่ไหมคุณซิม
ใช่ถอยหลังถอยหลัง
กำลังเสริมที่อยู่ข้างหลังอะตามมาเลย
แต่
อย่าอยู่อีกอย่าอยู่อีกใกล้ๆกันนะ
Train depot คือคนขึ้นมาเลย Train depot เดี๋ยวไป drop depot
ได้ได้ได้ขึ้นไซเกอร์มา
แต่เจนดีพอร์ตโดน
ใช่
นอกดอกแถวไหนดิ
เฮ้ย contact front ไม่งเฮ้ยมัวแต่มองเพื่อน
สามสิบสามสิบคุณซิมพีกออกมาจากต้นไม้
ลงลงไปชุบอ่า commander ได้ไหม
เฟียข้างหลังพี่
อันนั้นยังอยู่คุณซิมหลังพุ่มหลังพุ่มยิงได้
เดเฟีย ตึกตึกที่พี่ลงมาพี่เดเฟียตึกที่พี่ลงมามีคนเข้าชิดแล้ว
รับทราบครับรับทราบครับเดลเฟียกำลังไป
เจ็บอยู่ตอนนี้ผมโดนยิงขา
เข้ามาแล้ว
โดนยิงตรงขาผมล้มอยู่
ยังไม่เคลียร์นะศูนย์สามสี่ anti-tank ยังมีอยู่หนึ่ง
สอบเรากำลังเอ่อเคลื่อนที่ไปเช็คไซเกอร์เป็นไงบ้างตอนนี้
เดี๋ยวเรา
ไปเลยหนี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 
ศูนย์สามสี่หลังกำแพง
ไม่ได้เราต้องหนี กลับเมนเลย
มีทางออกโอ้ด้วย
ทีม GUNRUN เดี๋ยวเราจะกลับ เรา ทีม GUNRUN เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงไอ้นี้นะ ทีม GUNRUN กลับไปเอาเอ็มดับเลยไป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 
ถอนถอนถอน
ไปละไป
ไม่ต้องมาตำแหน่งผมกลับไปเอาเอ็มดับข้างหลังอะตรง rally point อะ
มีคน mark เอ่อ FOB ตรง
มาถูกต้องมั้งเนี่ย
จะโดนจรวดยิงใส่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณไอตอนขับกลับเนี่ย
ถึงเหมือนตอนนั้นนะ
อุตส่าห์รอดอุตส่าห์สู้แทบตายรอดรอดได้
ผมปล่อยมือขวาแล้วอะตอนนั้น
กลับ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 ไปที่ rally point ไปไปไป เดี๋ยวคนที่ไปจุดนั้นเอารถเอ็มดับมารับผมเลยนะเดี๋ยวผมจะ standby รอจุดจุดนี้โอเคนะ
ครับ
โอเคพวกคุณหาที่กำบังที่หลบเลยใช้เนินนี้หลบ ใกล้ๆริมสระเนี่ย
ริมสระ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงผมยังไม่เกียนโดนแล้วเดเฟียโดนตรงผมยังไม่เกียนตำแหน่ง เดเฟียตาย
อีกคันนึงใคร
แนะ นำด่านด่านเนี่ย
อีกคันนึงใครจะขับ
น่าจะยาก
อีกคันนึงใครขับ
แต่ผมเข้าไป
เอออะไรห้าห้าแปดแปดศูนย์น่ะขวา
ได้ยินเสียงรถศัตรูทางขวาโอ้รถ
เดินเดินตรงมาอีกเดินเดินเดินตรงมาอีกแล้วก็เนี่ยตรงตึกอะ
เดี๋ยวหัวหน้าทีมก่อนเลยจะไปก่อน
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มาขึ้นเลยให้หน่อย
ผมเจอแล้วข้าศึกตัวนี้
ตรงถนนเลย
นี่ จะมาหรือเปล่าจะมา
เอาฟิฟตี้ยิงได้ฟิฟตี้ยิงได้โอ้ไม่ทันละ
โอ้
ผมเลย
หาที่กำบังหาที่บังก่อนหาที่กำบังก่อน อย่าเพิ่งยอมแพ้นะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะอ่าเอ็มดับอย่าเพิ่งขับมาเอ็มดับหาที่หลบก่อน
อย่าเกิดนะอย่าเกิดนะอย่าเพิ่งเกิดนะ
เป็นเอทีอยู่
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนอย่าขยับ
ครับครับมันมาแล้ว
ชิดแม่งมันเห็นว่าเอ้ยเกิดเกิด rally point เลย เดี๋ยวออกมาตำแหน่งผมจะออกไปตรงที่เดิมนะไอ้พีทามรู้แล้วว่าเรามาจากจุดนี้
เลยที่ดาวแล้วครับ
ทหารราบทหารราบ
ข้างหน้าเลยครับ
ชิดชิด จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
แรลลี่พอยต์ดาว
อันหนึ่ง
ดู squad หนึ่งกับ squad สามอีกขับมุ่งตรงเลย
มัน respawn เดี๋ยวคนที่เหลือเนี่ยเอ่อรอรอนะ คนที่ตายแล้วรอรอก่อนรอก่อน
คุณไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยกันกันดัน train depot ดีกว่า
ใครขับเก่งๆไหม
ทางไหนอ่ะเดี๋ยว
ผม sorry ไอตอน enemy sorry sorry
ก็หาที่วางลาลี่แล้วก็ดัน
ตรง
train depot
ตรงเดี๋ยวตรงตรงตรงไปขับตรงไปก่อนผมจะ flank ไปข้างหลังมันขับไปขับไปอย่าช้า
โทษครับนึกว่าศัตรูใช่ครับอยู่ที่กันลันครับใช่ครับ
อ่า
เออต้องจอย Discord มาเพราะเขาคุยกันใน Discord ครับ
โอ้ย heavy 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 AT เป็นไงเราเป็นไง
ยังยังยังโอเค แต่ว่าเฮีย
เฮ้ยเชี่ย what the fuck
แม่งเลย
เกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดซ้าย
เดี๋ยว
ตกล่องสะพาน
โอ้โหเฮียเลย
ไอ้เหี้ย
เลยแม่ง
ไม่ช่วยไหม
โดนแล้วรถแม่งสะบัดแล้วแม่งขึ้นหอบถนน
เฮ้ย เสียงรถทางซ้าย
ไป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 ขวาไปขวา ไปขวาหนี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 เราเลี้ยวซ้ายไปเลยไปเลย
ผม reset อยู่อ่ะ
ไปไปไปผมเนี่ยขับไปหนีตรงไปเลยตรงไปเลย จะหยุดจะหยุดตรงไปตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
อึ๊บไหวเปล่า
โอ้ my god แม่งลงท่าเดิม
มันตามมาตามมา
ผมลอง rotate
ใช่
ไปต่อไปต่อ
ดาว คนขับดาว คนขับดาว
ตรงน้ำไม่
ตรงน้ำวะ
ผมเอง
เฮ้ยลงน้ำอีกสักใช่ใช่
ยิงคนขับแม่ง
คนเข้าตายโอ้
โอ้
แล้วผมขึ้นพวงมาลัยไม่ทันอ่ะ
โอ้ย
เฮีย
พามาแทน
Squad one, Squad one, uh, this is Squad three. Can you move to help my team? Oh, too late.
อยู่เอาเต็มแม่งเลย
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโอ้ดีดีดีมันระเบิดรถเราทิ้งเยี่ยมเยี่ยมเล่นโล
ไปทีมกรันทีมกรันตามตามแผนตามแผนไปทีมมากับผม
ทางซ้ายมีเสียงรถนะ
ไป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 ออกซ้ายออกซ้ายซ้ายเคลียร์
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ไทเกอร์
ข้างหลังคุณกำลังมีมีนะระวัง
ดาวดาวดาว
กำลังมี
สาวแล้วดูดูล้อขวา ผมดูซ้ายคุณก็ดูเอ่อขวาให้ผมเลย
มา north แล้วมา north แล้วอ้อมหลังเราที่เราเคลื่อนที่มาเมื่อกี้
อ่าเซาเซาเซาเข้ามาครับ
หมอมานี่
ไกลมากระยะหนึ่งร้อยเมตร
รับทราบรับทราบ
เซาครับ
หมอ
กำลังขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกลางนะทางหลังเจ็บอยู่
อ๋อเหรอ ขอโทษทีนะเดี๋ยวผมไปชุบ
อ๋อตึกบนบนตึกประมาณร้อยหกห้า
ดาวดาวดาวอ๋อผมเข้าใจผมเข้าใจละตึกนี้น่าน่าจะไม่เคลียร์ตึกอ่าน่าจะมีอะไรเฉพาะเดี๋ยว คนที่เหลืออยู่ข้างหลังผมไปเลยผมล็อกถนนให้
cover หมอด้วย
ได้ทราบ
ขึ้นตึกขึ้นตึกบันไดเลย ขึ้นตึกตำแหน่ง south east อะ last man last man
ตอนนี้
บูบู
หนึ่งหกแปด หนึ่งครับ
มีเสียงปืนยิงมาจากฝั่งเขา
ไปเคลียร์ตึกก่อน
ในทุ่งดอกไม้ครับ
ใจเย็นใช่ไหม
ครับนั่นน่ะวิ่งมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับตอนนี้ วิ่งเข้ามาแล้วครับในทุ่งดอกไม้เต็มเลยครับ
นี่เคลียร์
friendly friendly
เคลียร์ละ
มากต้องหาที่มุมสูงนะผมหาที่มุมสูงยิง
หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์
พวกทารัสเซียพวกนี้เดี๋ยว
เขาเข้าไปดมดอกไม้กันครับ เต็มเลย
ชุดมันบางทีอะก่อนจะยิงผมต้องแยกแยกก่อนยิงนะเมื่อกี้
Marksman down
สวย
Good kill
โอ๊ย
นี่เคลียร์แล้ว
มันอ้อมมาทางทาง east อะ
มี Tiger กำลังมุ่งหน้าไปทาง south west มาละ
Tiger มาครับ Tiger มา Tiger มาทางขวา
ต่อไปวะ
วางลารี่ได้ไหมอะ
Tiger ตำแหน่งตรงที่ผม mark เลย ได้ได้ได้ผมจะวางนี่ขอคนหนึ่งมาตำแหน่งผมหน่อย ผมอยู่ตึกนะชั้นบน
ดูดาว
ตรงไหนอะ Tiger
Tiger ตรงตำแหน่งผม mark หัวกะโหลกไว้สองสองหัวเห็นไหมข้างหน้าที่ผมเล็งไปเลย
วางลารี่ ไม่ได้อีกผมเกิดแฮป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้
ได้ได้
ขึ้นตึกยิงได้ไหมครับ
กี่ดาว
นี่ผมโดนยิงจากไหนวะเนี่ย
โอเค
โอ้ my god
Let's go let's go boy
Tiger ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ที่เดิม
แตกไหม
ผมไม่จะ
ยังไม่แตก Tiger ยังไม่แตก
เดี๋ยวผมยิงให้
ผมก็
เฮ้ยผมโดน
แตกละ
ครับ
ในตึกในตึก South East จากผม
พบความสึกแล้วตำแหน่งเซา มุ่งหน้ามาโคตรเยอะเลย
แต่ผมว่าเรามีสิทธิ์ชนะนะเพราะว่าเราระเบิดรถมันไปได้เยอะ
โอเค
วันดาว
ทีมกันเราเราจะแฟงมาตำแหน่งผมหน่อย
โอ้ friendly fire กันซะงั้น เฮ้ย south east south east ใกล้ใกล้ อยู่ในพุ่มหญ้า
รถ
วันดาวหนึ่งหกเก้าดาวตัวหนึ่ง
ออฟซับ
หลังรถสีเหลือง
Medic Medic
ไป
ผมอยู่นี่วิ่งมาหาแล้ว
เราต้อง flank ไปอ่ะถ้าไม่มีการ flank ถ้าไม่มีการโจมตีเราก็ต้องการอย่างเงี้ย
พี่ระวังบริเวณนี้ด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นประตูหนึ่งคนวิ่งมา
ตรง east เหรอ
ครับคาร์ลีครับ
ยิงไปแล้ว
ทราบครับ
คุณซิมข้างหน้านะระวังได้ยินเสียงว่าตรงหน้าคุณซิมอ่ะ
ได้
นั่นนะ
โอ้ ฟิว เดี๋ยวขึ้นตึก
เคลียร์พื้นที่ก่อนก่อนที่ก่อนที่ข้ามไป
อ๋อ
ตรงตรง
โอ้ยโดนจากเตะ
แถวแนวรั้วเลยครับคุณคุณซิน
ดาวหนึ่งเอ่อมันอยู่ ในหลุมมันอยู่ในหลุม สอง
ใช่ผมยิงอยู่ดาวแล้ว
โดนยิงบ่อยๆหัวร้อนเลย
ดาวดาว เอ็ม จี ดาว
รับทราบกำลังช่วยเพื่อน
ไปเคลื่อนเคลื่อน go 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 go
ถอยก่อนก็ได้ครับถอยก่อน
reload
อ๋อคุณซิม
เดี๋ยวผมกลับไปรับนะ
ดาวแล้วหมอดาว
ไปแล้วเหรอ
เออละ
คุณซิมหลังคุณมีอาคารอยู่ เอฟ ห้าเก้าเจ็ด
ทราบ
อ่าอยู่ทางขวาคุณกันนะระวังมี
ถ้าเกิดคุณเกิด rally point อย่ายิงตรง rally point เด็ดขาดนะ มันเป็นจุดจุดเดียวที่เราไม่ต้องการให้ศัตรูรู้
เรา
ออกออกห่างจาก rally point ทันที
แถบข้างหลังเราโดนตีนะ
ทราบ
เกิด
ชิบหายแล้วเราต้องเอาโล logi อะต้องเอา logi มาสร้างครับ
มี logi ที่บ้าน
เดี๋ยวผมเกิดเมนเอง
เพราะว่าเป็นแผน ดีไหม
Squad four, I want you team to defend at uh right there. We're gonna push. ศัตรูอยู่ใกล้ๆเลย
เออศัตรูอยู่ที่ตึกสองเจ็ดหนึ่ง
เซาอีเซาอี
Friendly you asshole.
ไปเคลื่อนที่เราเคลื่อนที่เรา
ดาวผมยิงดาวไปแถวนี้เยอะมาก
เฮ้ยผมเจอฐานรัสเซียแล้ว
เอ่อ
เอาเอาละเรียบร้อยโอเค
ว่าคุณการคุณการต้องวางลารี่ใหม่อ๋อใช่สุดยอดขอบคุณครับ
คนที่อยู่หลังครับผมอะตามมาไวๆเลย
รถ supply ครับหนึ่งหกสองครับรถ supply มีคนอยู่บนรถ
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย ต้องลองผม
ดาว ดาวบนรถดาวไปแล้ว
โอเคโอเค
ทีมถ้าผมไปรับคุณทีมตอนนี้จะทีมจะขับได้ไหม
ทีมมันรันลุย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 
ได้
ลุยลุย
ได้ใช่ไหมผมขับไปเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับกลับมาขับกลับมามีคนเห็นผมยิงผมตายละ
ได้เวลาใจเกเรละ
เกมเก่งโคตร
เดี๋ยวเราเอา Stryker ไปช่วยนะจ๊ะ
ได้เวลาตุยตุยรัสเซียแล้วนะ เฮ้ยทำอะไร what the fuck มึงทำอะไร
โอ้ my god
บ่าเอ้ยมันอยู่บนหลังคาเพียบเลย what the fuck
อุ้ยไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไปไปซ้าย
เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีแต่ยางเต็มไปหมดเลย
โอเค
ลืมพูดตรงๆผมยังไม่เห็นเลยว่ะ
อยู่ข้างหลังเราอะตรงบ้านอะบ้านหลังเราอะ
เออยึดยึดข้างบนโกดังได้แล้วนะ
ทางผมเข้าแล้วนะ
เฮ้ย sorry sorry
ผมมันอยู่มันอยู่ในบ้านนี่เหรอคุณ
โอ้
ใช่บ้านซ้ายซ้ายซ้าย
มาไม่
เออ
โอ้โหมาไม่บอกไม่ชุบไม่ให้ส่งไม่ให้เสียงเลย
ไม่เป็นไรครับ
เกือบแล้ว
เนี่ยมีครับอยู่
ขวาขวาคน
ชั้นสอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีมุมไม่มีมุมปืนไม่เห็น
ไอ้ที่
ไม่ไม่เราเราขับไปใกล้ๆไม่ใช่เราเราขับไปใกล้ๆมันมันถ้ามันยิงใกล้ๆด้าน
อยู่ทางซ้ายมืออ่ะเออ หลังหลังกำแพงเลยอ่ะหลังมุมอ่ะตรงผมอ่ะแต่อยู่ด้านซ้าย
เข้าไปเลยได้ไหมเขาเข้าไปเลยได้ไหม
ชั้นสองไม่เคลียร์นะชั้นสอง
มีครับตรงนี้มี
สามแล้ว
ลองดูสิ
เดี๋ยวผมจะปาไอ้สโมกไปตรง
ไม่ไม่ครับ
มัน
มันอยู่ข้างในครับ
ขวาเนี่ยมุมขวา
ไม่เห็นไม่เห็น
อันน่าจะขับเข้าไปไม่ได้หรอเดี๋ยวผมลองใหม่มัน
พลพัฒน์พลพัฒน์
อ๋อเรดิโอเห็นเรดิโอแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมไปช่วยครับแป๊บนึงครับ
ไม่น่าได้
นี่ไงแป้งแล้วแป้งแล้ว
เขาตีระยะประชิดไม่จำเป็นต้องวิ่งนะเขาตีระยะประชิด ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
เข้าไปอีก
ไอ้เหี้ย
เข้าไปอีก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 
กลัวกลัวจังเลยว่าจะขับออกไม่ได้เชี่ย เดี๋ยวมีคนเกิน
ใช่ถอยถอยถอยผมยิงไม่ได้
ซ้ายเคลียร์ friendly กำลังขึ้นข้างบน
สี่คน
ขับเข้าไปขับเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้าย
cover เสร็จด้วย ตีขึ้นไป
ผม
Fucking damn it
เดี๋ยวนึงคุณคุณไอ้คุณไอ้โอ้โห ไปละ ไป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  ไม่ใช่บ้านขวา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 อีกบ้านหลังเดียวหลังเดียวอ่ะ
หนึ่งเก้าห้าครับศัตรูบ้านหลังคาสีแดง
เอ่อมีมุมยิงได้ไหมยิงได้เลยมีมุมยิงแล้วยิงได้เลย
เข้าไปแล้ว
ดาวแล้วนะ
ผมเดิมเดี๋ยวผมว่าจะออกร้านแล้วเดี๋ยวไปปอบซ่อมล้อ
ใช่จอดซ่อมล้อดีกว่า
เก้าหลังกำแพง
หลังเลย
หนึ่งเก้าห้าใช่ไหมหลังกำแพง
มาบีบี
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
บ้านหลังสีแดงบ้านหลังคาสีแดง
บี ที อาร์ contact east
ลงลงมันขอบบันไดอะ
ยาว
ใครมีกล่องกระสุนบ้าง
เห็นรู้สึกว่ามันไม่มี marksman ไม่มีกัน
ใช่ใช่ขอบบันได
ทีม GUNRUN เดี๋ยวทีมเราจะมา defend จุดนี้นะทีม GUNRUN นะ
เครื่องเครื่องเครื่องด้วย
เป็นครับผม
ใช่เดี๋ยวเราจะสร้างกล่องกระสุนให้ใครเล่น A ทีมอยู่ตำแหน่งผมหน่อย
ผมผมครับเดี๋ยวขุดเลย
เผื่อคุณยิงเนี่ยอ่ะผมปากล่องกระสุนให้ละ เอ่อมาคุณนี่หน่อย
ไปซ่อมหน้ารถเลยนะ
สอบทรายสอบทราย
ซ่อมหน้ารถอะข้างหน้ารถเลยผมกลัวมันแฟงมา
โอเค ผมหมอบอยู่ข้างหน้ารถ
อ่าศัตรูทางเซากำลังเข้ามาครับ
อย่างเกียนอะขับรถเข้าไปเลย
ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เสา
เซาครับขยับเข้ามาเรื่อยๆทาง ทางเดิมเลยครับทางเก้าห้าเลยครับขยับเข้ามาเรื่อยๆทางบริเวณนั้นเลย กำลังขยับเข้ามาเรื่อยๆผมเห็นศัตรูวิ่งผ่านไปหลายตัวเลย
เป็นไงบ้างซ่อมเสร็จยังไป กลับเมนกัน
อ่าเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวสามตัว ครับผม
ได้ปะเนี่ย
หนึ่งแปดหกครับบริเวณ
ได้อยู่ นี่นี่ออกข้างหน้าเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไปคุณกระสอบทรายต่อ
ดาวหนึ่ง
ผมสร้างละ
มาอีกประมาณหนึ่ง squad ครับมาอีก squad
เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
แต่ฆ่าไปเยอะนะข้างในนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยโคตร โคตรซั่วเนี่ย
ผมเห็นนะแต่เป้าเป้าปืนอ่ะยิงไม่ถึง ยิงไม่ได้
มันใกล้ไง
เพิ่งกระสอบขึ้นไอ้ตรง FOB ยิงได้หรือเปล่าเนี่ยผมจะสร้าง FOB ให้
หนึ่งแปดหนึ่งครับ ไม่ดาว
ทราบแล้ว เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
พี่กูไปเอาโรจีมาเมื่อกี้
ทีมไทยหัวใจเกเร อะไรชื่อ
ยี่สิบเจ็ด
ดีน่าตัดสินใจไปเอาโรจีมา
ขับยัดขับยัดเข้าไปใน FOB มันเลย